สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว วันนี้เขยภูไทพามาเที่ยวเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ที่เห็นอยู่นี่คือฝรั่งต่างชาติต่อแถวเป็นขบวนเดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทจะให้เบิ่งนักท่องเที่ยวต่อแถวเดินลงเรือดินเนอร์ ท่าที่ 1 ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอเชียติกนี่ก็จะทันสมัยมากๆ นักท่องเที่ยวก็รู้จักกันมากมายเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็รู้จักกันทุกมุมโลก ทุกประเทศที่ท่องเที่ยวอยู่เอเชียติกเนาะ แต่ละคนก็จองตั๋วมาเที่ยวเอเชียติกก็เยอะมากๆ ก็หลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็มีทั้งฝรั่งต่างชาติ เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ แล้วก็มีชาวจีน เวียดนามเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทจะให้เบิ่งเลยท่านผู้ชม เขาเจ้าก็จะเยอะมากๆ ท่านผู้ชม เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ต่อแถวยาวเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่าง พาเดิน พาเลาะ พาชมบรรยากาศช่วงนี้ เวลานี้ก็ 2 ทุ่มกว่าๆ จะนิดหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าก็จะล่องเรือขึ้นไปทางไอคอนสยาม แล้วก็ไปวัดอรุณ แล้วก็ไปสะพานพระราม 8 ก็กลับลงมาเอเชียติก ก็จะได้เวลา 2 ชั่วโมงเต็มๆ ก็จะสนุกมากๆ อยู่บนเรือก็มีเครื่องดื่ม เครื่องกิน อาหารการกิน เครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือบรรยากาศอยู่ท่าเรือที่ 1 ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลย บางคนก็พาลูกมาเที่ยวเนาะ กำลังน่ารักมากๆ น่ารักจริงๆ ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากๆ คนเยอะจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศสวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าหันมาทางนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ของเอเชียติกจะเด่นมากๆ เนาะ แล้วก็จะเห็นชิงช้าม้าหมุนด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ เด้อท่านผู้ชม เที่ยวไทยทุกวันนี้ครึกครื้นมากๆ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆ มาหลายประเทศเนี่ย จะเห็นตึกสูงสวยๆ งามๆ วิวสวยงามมากท่านผู้ชม บางคนเห็นคลิปเขยภูไทยังบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเทศไทย เขาบอกว่าประเทศนอกแน่ๆ ขอย้ำเด้อท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้เป็นประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมนี่ ตึกสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้เรือกำลังออกไปเด้อท่านผู้ชม เรือดินเนอร์นี่ เมริเดียอลังกาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เมริเดียอลังกา สามชั้น ก็จะใหญ่มากๆ ท่านผู้ชม เรือดินเนอร์ออกไปแล้วท่านผู้ชม 450 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เมริเดียอลังกาเด้อท่านผู้ชม เรือลำนี้ขอบสีเหลืองอ่อนๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม ถ้าหันมาทางนี้ก็จะได้บรรยากาศเรือใบโบราณเด้อท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นเรือใบโบราณเนี่ย เขยไทยให้เบิ่งให้ชมเลยเนี่ย มีธงชาติประเทศใดเนาะท่านผู้ชม ไม้บวก ไม้บวก เรือใบโบราณเนี่ยก็เปิดเป็นร้านอาหารอยู่ข้างในเด้อท่านผู้ชมเด้อ ร้านอาหารสามารถนั่งกินนั่งดื่มได้สบายสบายท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวต่อแถวยาวเหยียด 50 เมตรได้ท่านผู้ชม ต่อแถวยาวเหยียดลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ตอนนี้เรือกำลังมาอีกแล้วท่านผู้ชม รอยันก้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ รอยันก้านี่ก็สามชั้น ขอบสีฟ้าอ่อนๆ สีฟ้าอ่อนๆ เด้อท่านผู้ชม สีฟ้าบ่น้อ บ่น้อท่านผู้ชม รอยันก้าเด้อท่านผู้ชม รอยันก้าเล็กซี่ครูซก็ว่าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบสีฟ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ สีฟ้าสีน้ำเงินอ่อนๆ เนาะ
Welcome to Royal Galaxy Cruise.
เดี๋ยวเขยผู้ไทยจะให้เบิ่งนักท่องเที่ยวเดินเป็นขบวนลงเรือดินเนอร์ เรือสำราญรอยันก้าเล็กซี่ครูซเด้อท่านผู้ชม อยู่ท่าที่ 1 ของเอเชียติก เตรียมตัวรับรอชมพร้อมเขยผู้ไทยเลยท่านผู้ชม ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ เปิดประตูเรือแล้ว อยู่ท่าเรือเอเชียติกท่าที่ 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นักท่องเที่ยวต่อแถวเป็นขบวนเดินลงเรือดินเนอร์ จะเห็นไกลมากๆ เลยท่านผู้ชม เห็นไกลมากๆ เลย รอยันก้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เอเชียติก เอเชียติก ท่านผู้ชม พนักงานอยู่ท่าเรือเนี่ยก็ประกาศภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งด้วยเด้อท่านผู้ชม เก่งมากๆ เว้าได้หลายภาษามากๆ ภาษาไทยก็เด่นมากๆ เขาบอกว่าเดินช้าๆไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเน้นความปลอดภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือถ้าอยากให้ประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศลาวเยอะๆแบบนี้มีเรือดินเนอร์แบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วไวออกคิก ไวออกคิกท่าเรือที่2ของเอเชียติกไปแล้วท่านผู้ชม สวยงามมากๆสวยงามจริงๆขึ้นไปไอคอนสยามขึ้นไปสะพานพุทธ ขึ้นไป วัดอรุณขึ้นไปสะพานพระราม8เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่โอ้ยกำลังลอยขึ้นไปเลยลอยเหมือนเป็ดเลยท่านผู้ชมเป็ดลอยน้ำก็แบบนี้เรือดินเนอร์ลอยน้ำก็แบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหสวยงามมากๆสวยงามจริงๆหันกลับหันกลับเด้อท่านผู้ชม หันกลับมาดูนักท่องเที่ยว เดินไปเข้าประตูเรือดินเนอร์ อยู่ท่าที่หนึ่งไม่เห็นหรอกท่านผู้ชม ไกลมากๆเลย แต่ คือไทยบ่มีความสามารถจะเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆ ตรงทางเข้าประตูเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า จะมีรปภ.รักษาความปลอดภัย ไม่ให้คนนอกเข้า ให้เข้าได้แค่เฉพาะนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาติเดินเล่นเดินเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นใส่ชุดไทยเนี่ยก็พนักงานอยู่ท่าเรือ น่ารักมากๆสวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ รอยันก้าแต่จำนวนผู้โดยสารเคยไปบ่เห็นเด้อท่านผู้ชมเด้อน่าจะ300-400คนแน่ๆเพราะ ว่า3ชั้นเปิดหลังคาด้วยเนาะ ก็จะเห็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะฝรั่งต่างชาติเข้ามาติดต่อสอบถามพนักงานอยู่บนเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังลงเรือดินเนอร์เรือสำราญใกล้จะหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นะคะ
ฟัง
Royal Galaxy นะคะรอบ2 ทุ่มขึ้นเรือได้เลยที่ท่าเรือที่1นะคะ
2 ทุ่ม
For the Royal Galaxy Cruise Passenger 8 p.m. boarding time. Right now you can get on the cruise at pier number 1. In a few minutes our cruise has to take off.
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวเล่นกับกล้องเคยไปไทยบ่เนาะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้นักท่องเที่ยวลงเรือใกล้จะหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ดู ดู ดูขบวนฝรั่งต่างชาติเดินมาท่านผู้ชม สวยงามมากๆ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเขยจะแอบดูให้ดูเนาะ แอบชมแอบดู มีสาวสวยด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็มีคนเก็บกวาด เก็บกวาดขยะให้สะอาดด้วยเนาะ นี่ขบวนฝรั่งต่างชาติเดินมาเนาะ โอ้โห ก็เยอะมากๆ เขาเดินเล่นเดินเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าเดินเล่นเดินเที่ยว โอ้โห โอ้โห ฝรั่งต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติเดินไปแล้วก็จะเห็นพนักงานขายเบียร์ช้างเนาะ ปิดหน้าไว้ ขอโทษเด้อท่านผู้ชมเด้อ ເຂີຍໄທຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນຕິຊົມໄດ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄລິບນີ້ເຂີຍໄທຈະຂໍລາຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຂອບຄຸນຄັບ.